วันนี้นะครับสะบัดช่อของเราจะเปิดคอร์สนะครับติวเข้มสำหรับท่านที่อยากจะเป็นนางฟ้า
ว้าว ใครอยากเป็นแอร์ยกมือขึ้นเลยครับวันนี้ติวฟรีครับสะบัดช่อคืนกำไรให้ครับคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นการติวติดปีก
วันนี้แหละความฝันของผมจะเป็นจริง เพราะความฝันผมฝันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสมานานแล้ว
คุณอย่ามั่วดิ
ทำไม
ผู้ชายเขาเรียกแอร์สจ๊วตนี่เรียนที่ไหนเนี่ยผู้ชายเรียกแอร์สจ๊วตผู้หญิงเรียกแอร์โฮสเตส
แล้วใครบอกอยากเป็นสจ๊วต อยากเป็นโฮสเตส
เราไปถามดู
เวทีสะบัดช่อนะครับก็จะมีการสอนเรื่องของการติวเข้มนะครับใครที่อยากจะเป็นนางฟ้านะครับก็ต้องมาชมกันให้ดีเลยนะครับวันนี้เวทีสะบัดช่อขอต้อนรับนะครับคุณเกศธัญลักษณ์ธนประกิจนะครับและแอร์โฮสเตสทั้ง4ท่านครับขอเชิญเลยครับ สวัสดีครับทั้งหมดเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เดินขึ้นเวทีมานะครับดูรู้สึกว่าสง่างามมากนะครับลากกระโปรงลากกระเป๋าเนี่ยสมกับที่เป็นแอร์โฮสเตสจริงเป็นเราที่เดินลากนี้ป่านนี้เตะขาตัวเองล้มหน้าทิ่มไปหมดแล้วยิ่งถ้าไป flight เช้าๆเนี่ยเป๋ไปตั้งแต่ตี 3ตี 4ให้แต่ละท่านแนะนำตัวเองก่อนเริ่มจากครูเกตทางด้านนู้นเลย
ค่ะชื่อธัญลักษณ์ธนประกิจค่ะ ลูกศิษย์ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าพี่เกตหรือว่าครูเกตนะคะ
ครูเกต
ค่ะตอนนี้ก็เป็น กรรมการผู้อำนวยการของโรงเรียนสอนภาษาและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน Flying Cast ค่ะ
นั่นก็คือเจ้าของนั่นเอง
ครับ
นะครับ
ท่านที่สองครับ
สวัสดีค่ะชื่อสุวพิษว่องวิริยาวานิชค่ะอดีตแอร์โฮสเตสสายการบินแถบตะวันออกกลางนะคะปัจจุบันเป็นนักบินผู้ช่วยอยู่บริษัทไทยแอร์เอเชียค่ะ
ท่านที่สามครับท่านที่สาม
ค่ะสวัสดีค่ะนิพดาศิริยากรค่ะตอนนี้เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ
ท่านที่สามครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสุภมาพงษ์พาณิชย์นะคะอดีตเคยเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินคูเวตและแควนตัสค่ะปัจจุบันเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์เครื่องสำอาง Benefit Cos จากซานฟรานซิสโกนะคะ
ท่านที่สี่ครับ
สวัสดีค่ะจิตนิพากรพชแสงนะคะปัจจุบันเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสายการบินไทยแอร์เอเชียค่ะ
อ๋ออยู่ด้วยกัน
ค่ะด้วยกัน
บินด้วยกัน
เอาละครับผมว่าเราไปเชิญที่โซฟา
เชิญนั่งทางด้านนู้นเลยครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันทางด้านนู้นครับ
ครับ เอาล่ะมาเริ่มถามเพราะว่าความสงสัย ผมมานั่งคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะแอร์ต้องมีติวด้วยเหรอครับ ก็เก่งภาษาก็ไปสอบเป็นแอร์เลยไม่ได้เหรอครับ
สมัยคุณแม่ผมนี่เป็นก็จับฉลากเอาจับฉลากเอา แม่ต้องดูด้วยนะจ๊ะแม่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแม่อาจจะไปเป็นแอร์อีกนะจ๊ะแม่ต้องดูไว้ด้วย
อ๋อนะฮะ
ถามครูเกตต่อว่าทำไม
เก่งภาษาไป สอบเลยไม่ได้เหรอครับทำไมต้องไปติวเป็นแอร์ด้วยล่ะครับ
คือการเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบหลายอย่างค่ะที่นอกเหนือจากภาษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตา บุคลิกภาพเรื่องความสูง
ครับ
น้ำหนักด้วยหลาย ๆ อย่างค่ะ
เกี่ยวด้วยครับความสูงก็มีส่วน
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ละสายการบินเขาก็จะกำหนดไม่เท่ากัน
การที่จะไปเป็นแอร์เนี่ยเราเริ่มติวจากอะไรเป็นอย่างแรกฮะ
ถ้าเด็กที่เข้ามาสนใจอาชีพนี้ก็ต้องมาดูก่อนว่าพื้นฐานเขาได้หรือเปล่า ก็คือเช่นความสูงแล้วก็น้ำหนักใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็มาดูความรู้ทางภาษาอังกฤษ
อืม อืม ครับ ภาษาอังกฤษมาก่อนเลย
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่พร้อมเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะต้องมาติวเขาในส่วนนี้ก่อน ซึ่งมันก็จะใช้เวลาเหมือนกัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างแต่ว่าเด็กบางคนเขาอาจจะเรียนภาคอินเตอร์มา
อืม
หรือว่ามีความรู้ภาษาอังกฤษดีอยู่แล้ว เขาก็สามารถเข้ามา train ในส่วนของเรื่องบุคลิกภาพ เรื่องเอกสารที่ต้องใช้ อย่างเช่น รูปถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็จะแตกต่างกับการสมัครงานทั่วไป ปกติก็ใช้รูปถ่าย 2 นิ้ว สมัครแอร์นี่ต้องเป็นรูปเต็มตัวรูปสี
ครับ อ๋อเป็นแบบโปสการ์ด
ค่ะแล้วก็ต้องใส่ชุดใช่ค่ะ แล้วก็ต้องใส่เป็นชุดเครื่องแต่งกาย business suit อะไรลักษณะเนี้ยค่ะ
แล้วอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยแตกต่างกับภาษาอังกฤษพื้นฐานทั่วๆไปไหมฮะ
อ๋อ
โดยมาตรฐานแล้วเนี่ยเขาจะใช้ผลสอบของ TOEIC ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วโลก
อืม ครับ
ซึ่ง TOEIC เขาก็แต่ละสายการบินเขาก็จะกำหนดว่า จะต้องคะแนนขั้นต่ำเท่าไหร่นะคะ
อืม
ขั้นต่ำตอนนี้ก็ประมาณ 550 ขึ้นไป
ใช่ก็
คะแนนเต็มเขาจะอยู่ที่ประมาณ 990
อย่างภาษานี่ภาษาเรื่องสายการบินนี่พอรู้มาบ้าง
เหรออย่างเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ผมฟังหน่อยครับ
ก็เวลาปุ๊บพอเครื่อง landing เสร็จแล้วก็ thank you for flying with us ฟังรู้เรื่องอ่ะ
เอาใหม่สิ
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ขออีกที
Thank you for flying with us
คุณโอเขาบอกว่า thank you for flying with us ใช่
เหรอ
อ๋อ
ไหมคะ
โหฟังออกด้วยอ่ะ
อ่า
ฟังสำเนียงแอร์จริงๆดีกว่า
เอออย่างเช่น
สมมุติตอนนี้ ขึ้นไปแล้วตอนนี้เรามีอาหารให้เลือกเป็นเนื้อเป็นหมูแล้วก็ปลา
อืม
เอาผมเป็นผู้โดยสารคุณแนท
ค่ะก็
เฮ้ย
<laughs>
อะไร
อ้าวทำไมผู้โดยสารหลับอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
อ๋อตกใจ
เพราะผมก็อยากรู้ว่าแอร์เขาจะต้องปฏิบัติอย่างไรถ้าผู้โดยสารหลับแต่ว่าก็ต้องปลุกเขาคุณรู้ว่าเอาต้องปลุก
ครับ อ่าถูก
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบินไปแล้วไม่มีอะไรกินผู้โดยสารหลับโอเค
คุณทำถูก ฮะ
ขอโทษนะคะท่าน โทษนะคะท่าน ค่ะไม่ทราบว่าท่านจะรับอาหารไหมคะ
มีอะไรมั่ง
ค่ะวันนี้เรามี3 choice ที่จะเสิร์ฟนะคะจะมีเนื้อมีไก่แล้วก็มีหมูค่ะไม่ทราบว่าท่านจะรับอะไรดีคะ
เอาปลาไปไหนอ่ะเมื่อกี้เนี่ยมีปลาด้วย
จำแม่นอีก
เอาหมูกันแล้วกัน
หมูนะคะ นี่นะคะอาหารของท่านนะคะขอให้มีความสุขกับการรับประทานอาหารบนเครื่องของเรานะคะ
โอ้โหเห็นไหมแค่นี้นะครับเราจะอิ่มอร่อยมากกว่าเดิมเลย
ตื่นเลยแบบตาปึ้ง
อ่ะทีนี้เป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษบ้างอ่ะหลับแบบอันนี้หลับดีหน่อย
พูดเพราะ
first class ก็หลับกัน
Excuse me, sir. Excuse me, sir. Right now it's time for food.
Yes.
Today we have beef, chicken, and fish. Which one would you prefer, sir?
Can I have fish, please?
Fish? Just me, please.
Thank you.
Okay. Here is your food, sir. Enjoy your meal, sir.
Thank you. โอ้โห ก็อิ่มอร่อยกันได้อีกมื้อหนึ่ง้
โอ ย
กับสำเนียงนุ่มๆแบบนี้
ใช่ แล้วเกิดเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินบ้างล่ะ
คุณแป้งร่ำเหตุการณ์ฉุกเฉินสมมุติว่าอะไรดี
เกิดตกหลุมอากาศ
อากาศไม่ดีอากาศไม่ดีตอนนี้คือไฟ
ตกหลุมอากาศ
safety belt ดับอยู่ไฟ safety belt ดับ
อากาศ
ประกาศให้ผู้โดยสารกลับเข้ามานั่งที่แล้วรัดเข็มขัด
Fasten seat belt. Attention please, attention. Right now we are going to a turbulence area. Please take your seat and fasten your seat belt. And during this time, you cannot use the lavatory. Thank you.
โอ้โห
เท่านี้ค่ะ
โอ้
เหมือนนั่งอยู่บนเครื่องจริงๆในส่วนต่อไปครับคุณเกตคือส่วนของอะไรครับ
ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องบุคลิกภาพค่ะ
ทำไมครับบุคลิกจะต้องไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
คือบุคลิกภาพเนี่ยจะแบ่งเป็นภายนอกแล้วก็ภายในนะคะค่ะ
เริ่มจากอะไรฮะ
ก่อนอื่นเลยก็คือเรื่องเสื้อผ้าก่อนแล้วก็การแต่งหน้าทำผม
หมายถึงหลังจากที่ไปเป็นแอร์โฮสเตสไปแล้วหรือว่า
ไม่ค่ะอันนี้คือก่อนเลยเวลาที่เราไป
ในช่วงที่เรียนอยู่
ไปสมัคร
สมัครใช่ค่ะเวลาที่ไปสมัครอย่างเสื้อผ้าหรือสไตล์การแต่งหน้าเนี่ยก็จะแตกต่างไปตามแต่ละสายการบิน
นี่แหละฮะ อ๋อไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะถ้าแบ่งง่ายๆคืออย่างแถบในเอเชียหรือในไทยโทนการแต่งหน้าก็คือจะไม่ต้องเข้มมากแต่คือต้องมีสีสันคือเรียกว่า
ครับ
full makeup คือหมายความว่าแต่งทุกส่วนบนใบหน้าอย่างเงี้ย
ถ้าตะวันออกกลางล่ะ
ถ้าตะวันออกกลางโทนการแต่งหน้าก็ต้องเข้มนิดนึงอาจจะเป็นโทนสีแดงนะคะเพราะว่าชุดฟอร์มเขาก็จะเป็นสีแดง
อย่างตอนนี้คุณแนทกับคุณแป้งล่ำ
ปัจจุบันเป็นแอร์ครับ ครับ
สไตล์ไหนฮะเนี่ย
ชุดที่ใส่วันนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นในแถบแอร์เอเชียไม่ใช่แอร์เอเชียในแถบเอเชียได้
ฮะ
ในแถบ
อันนี้คือแถบเอเชียจะแต่งสไตล์นี้
ค่ะแล้วอย่างทรงผมของคุณแป้งร่ำเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ของแอร์เอเชีย อย่างถ้าโดยปกติแล้วใช่ค่ะเราจะต้องรวบผมแต่ว่าถ้าเป็นอย่างไทยแอร์เอเชียเนี่ยไม่ต้องรวบก็คือทำทรงฟรีสไตล์ได้
ผมมีสไตล์ เราต้องแต่งให้เป็นสไตล์ของเขา มันมีผลให้เขาดูเราหรือว่ารับเราเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งค่ะไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ
อ๋อเหรอ แต่ว่าถ้ามีก็จะมีภาษีดีกว่าคนอื่นที่ไม่มี
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแต่อย่างน้อยก็คือว่าเรื่องทรงผมการแต่งหน้าเครื่องแต่งกายอย่างเงี้ยคือก็ต้องมีให้ครบ
รายละเอียดเห็นบอกสูงมากแม้กระทั่งเรื่องของแผลเป็น
ใช่ค่ะ
บางสายการบินนี่ดูถึงแผลเป็นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าบางสายการบินนะคะก็คือเขาจะ ใช้ให้ไปยืนใต้สปอตไลท์ค่ะแล้วเขาก็
โอ้โห
โอ้
ค่ะแล้วก็
อันนี้ก็เยอะนะ
ถอดชุดสูทก็จะมีเสื้อข้างในใช่ไหมคะอาจจะเป็นแขนกุดแขนสั้นอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะเช็คผิวพรรณเขาก็จะดูแล้วเขาก็จะสัมผัสว่าคุณรองพื้นมาหรือเปล่าคุณทาคอนซีลเลอร์ทับมาหรือเปล่า
โอ
อะไรอย่างเงี้ยแขนแล้วก็ขาใช่ค่ะ
้เพื่อปกปิดรอยแผลเป็น บางสายการบินเห็นบอกดูถึงฟัน
ใช่ค่ะ ดูฟัน
สายการบินอะไรครับ
ก็จะเป็นแถบตะวันออกกลางค่ะ
ตะวันออกกลางจะดูทำไมครับ
ค่ะเขาจะชอบคนที่ฟันเรียงกันสวยๆ
เรามาถามที่คุณแป้งเพราะคุณแป้งมีประสบการณ์ถึง2สายการบิน
ค่ะ
สายการบินคูเวตกับแควนตัส
ค่ะ
ซึ่งก็จะต่างกันเหมือนกันนะ
ใช่
ต่างกันไหมครับกับการรับสมัครระหว่างแควนตัสกับคูเวตครับ